สวัสดีครับแฟนๆมีดโต้ตาแว่น มื้อนี้ตาแว่นนำมีดตอกมาให้เบิ่ง มีดตอกมีอยู่สี่สี่เล่ม สี่เล่มสองทรง มีทรงหงส์เหิน ทรงนกนางแอ่น อันนี้หงส์เหินด้ามไม้ เพิ่นมักสั้นครับอันนี้เพิ่นสั่งพิเศษมักสั้น อันนี้หงส์เหินขัดขาวเต็มใบ อันนี้สองคูณหกครับสองเล่มนี่สองคูณหก อันนี้สาม หงส์เหินเล่มนี้สามนิ้วครับยาวเจ็ด แต่อันนี้เป็น ทรงนกนางแอ่นครับ มีดตอกทรงนกนางแอ่น ครับ มันสิคล้ายๆกับหงส์เหิน แต่ส่วนโค้งมองส่วนเว้ามองนี่สิบ่คือกันครับ อันนี้เจ็ดนิ้วกว้างสามนิ้ว ราคาสามร้อยบาท ครับสามร้อยบาทหมด แล้วก็เสียม เสียม สองคูณห้านิ้วครับเล่มนี้สองคูณห้านิ้ว อันนี้เล่มนี้ หนึ่งจุดห้าคูณห้านิ้ว ครับราคาอยู่ที่สองร้อยบาทครับ คัดขาวให้พร้อมเสียม เอฟ ซี ต้องการสั่งมาได้ครับมีดตอกมีดโต้ ขวานเสียม หรือว่าสิเป็นมีดเดินป่า พวกมีดแหลมมีดโบวีมีดแลมโบ ตาแว่นตีให้หมดวัตบอกส่งมา ติดต่อได้ทั้ง ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง ครับ ได้ถึงไลน์ ได้ถึงโทร เบิ่งในเพจก็ได้เบิ่งใน YouTube ก็ได้ครับแล้วก็ช่องชุมชน มีมีดให้เบิ่งหลากหลายครับ ครับมีดคัดให้อย่างดีครับ รับประกันคมสุขมูนี่เฮ็ดจากเหล็กแหนบครับ แต่มีเหล็กอื่นๆตาแว่นก็สิบอก อันนี้มันโลโก้ตาแว่นเนาะครับไอ้โลโก้ ตาแว่นยายนง ครับ สำหรับมื้อนี้ตาแว่นกสิพา เอฟ ซี มาเบิ่งแค่นี้ก่อน เอาไว้โอกาสหน้า ตาแว่นสิพามาเบิ่งอีกว่าสิได้ตีมีดแบบใดแล้วแต่ผู้สั่งครับมีดนี่ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี่คือมีดมีเจ้าของหมดครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องสั่งเอาใหม่ ครับ ตาแว่นรับทั้งโอนรับทั้งปลายทางส่งทั่วประเทศเด้อครับ ส่งต่างประเทศก็ส่ง แต่ว่าเพิ่นมารับเอาอยู่ต่อมอเมืองไทย ต่างประเทศครับสั่งมาได้ครับ แต่ว่าตอนส่งส่งไปฮอดแค่ตม.เพิ่นก็มารับเอาอยู่ตม.ครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ